สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์นะคะพี่ๆขาสิบสี่ค่ะ สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้ยี่สิบรายการค่ะเปิดรายการละ สามร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหน ติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขา ศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบค่ะ รอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าจะพี่จ๋ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ จังหวัดพัทลุงอายุแปดสิบห้าปีค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะด้านหลังค่ะ พระอาจารย์นำนะคะรายการที่สองเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ นี่มาพร้อมกรอบนะคะ สองสี่เก้า สองสี่เก้าแปดค่ะ ตรงกรอบตรงนี้จะจะแตกแต่องค์พระด้านในไม่เป็นอะไรนะคะสวยสมบูรณ์จ้ะ แตกนิดนึงค่ะพี่ขา สามจะเป็นหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อแล้วก็รูปรูปยืนนะคะเป็นรูปท่านยืน มาพร้อมกล่องเลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะคะ รุ่นรวยเงินล้านจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ แล้วก็จะเป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้านะคะ แล้วก็มีโค้ดหมายเลขแปดเก้าสองหนึ่งนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ เนื้อลมควันดำสวยๆเลยนะคะหลวงปู่สุข รายการที่สี่ค่ะ สี่กับห้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ น้องระพีได้มาคู่กันองค์นี้จะเป็นเนื้อผงออกสีแดงๆนะคะ แล้วก็โรยเม็ดพระธาตุ อ่าขอไปค่ะ โรยแร่นะคะ นี่หน้าหลังเลยนะคะ มาพร้อมกรอบเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็องค์ที่ห้าค่ะ มาคู่กันจะเป็นเนื้อผงสีขาวๆแบบนี้นะคะ โรย โรยแร่นะคะ น้องระพีได้มาคู่กันนะคะ ปิดคู่ได้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ หกจะเป็นเหรียญสมเด็จโตค่ะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกรอบนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเกลียวเชือกนะคะ แล้วก็มีเป็นตะไบทอง เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมนะคะ มาพร้อมกรอบเงินนะคะ ด้านหลังเป็นปีสามสอง รายการที่เก้าค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ อันนี้น้องระพีได้มาใหม่นะคะ วันนั้นปิดไปแล้วนะคะพี่ขา นี่ ถามมาเยอะเลยนะคะ นี่น้องระพีได้มาเพิ่มเติมจ้ะ หลังมีรอยจานสวยๆเลย สิบจะเป็นพระผงสุพรรณค่ะ เป็นกะไหล่ทอง มาพร้อมกรอบเงินแบบนี้ค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ มาพร้อมกรอบทองฝังเพชรแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลัง สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเปียกทองนะคะ เก่าๆเลยค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบสี่เป็นปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย หลังยันดวงนะคะ เออขอไปค่ะเป็นหลังยันนะไม่ใช่ยันดวง เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สิบห้าค่ะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโตบางกระทิงค่ะ สวยนะคะใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยนะคะ นี่เนื้อดินเก่าๆเลย มาพร้อมกรอบลงยาแบบนี้นะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ มาพร้อมกล่อง ของหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำกรุงเทพค่ะ สิบเจ็ดเป็นเต่า รุ่นปลดหนี้ของหลวงปู่หลิวนะคะมีตอกโค้ดนะ ถ้าเป็นเต่าปู่หลิวต้องมีตอกโค้ดตรงนี้ค่ะ นี่ วัดไร่แตงทองนะคะสวยๆเลยเป็นกระไหล่เงินมาพร้อมกรอบ เรียบร้อยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดค่ะ เสมาหลวงพ่อพัดลงยานะคะ มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ค่ะกรอบทองลงยาฝังเพชรแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ เป็นสิงห์สองตัวแบบนี้ค่ะ สิงห์พยัคฆ์พันล้านนะคะ สิบเก้ากับยี่สิบน้องรพีได้มาคู่กันจะเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อนั่งเสือสองตัวนะของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียค่ะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นยันนะ ยี่สิบค่ะมาคู่กันเป็นพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะคะ นี่ด้านหลังสวยๆเลยค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทพี่ๆชอบรายการไหนศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์สำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ